ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับคุณครูฐานันท์คุณนนยางนะครับ คุณครูประจำวิชาสังคมศึกษานะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5/1 นะครับถึงป.5/9 นะครับ วันนี้คุณครูจะ มาบรรยายนะครับ เพื่อ สอนนักเรียนเกี่ยวกับ วิชาสังคมศึกษานะครับ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องศาสนาของเรานะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับ เพราะหลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับจะต้องเข้าไป ตอบคำถามนะครับ ในลิงก์ที่คุณครูแปะไว้ให้นะครับ เดี๋ยวดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ 5/1 ถึง 5/9 นะครับ ทุกคนต้องเข้าไปตอบคำถามนะครับ คุณครูจะเอาลิงก์ไว้ให้แต่ละห้องนะครับ คลิกที่ห้องของตัวเองแล้วก็เข้าไปตอบนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ หัวข้อของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เรื่องศาสนาของเรานะครับ ศาสนาของเรานะครับ พระพุทธศาสนานะครับ เป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ รวมทั้งวิถีการดำเนินชีวิตของชาวพุทธด้วยนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ หัวข้อย่อยของเราในวันนี้นะครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับ นับถือพระพุทธศาสนามายาวนานนะครับ ซึ่งนะครับ สถานที่ที่ใช้ทำกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชนนะครับ นั่นก็คือวัดวาอารามนะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ โดยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามาโดยตลอดนะครับ จึงถือว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยนะครับ พูดถึง วัฒนธรรมไทยนั้นนะครับ พระพุทธศาสนานะครับ ก็ถือว่าเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมนะครับ โดยมรดกทางวัฒนธรรมนี้นะครับ เกิดจาก ความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวไทยนะครับ โดยนะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ นั่นก็คือ มรดกด้านรูปธรรมเดี๋ยวขีดให้นิดนึง มรดกด้านรูปธรรม กับ มรดกด้านจิตใจนะครับ มีอยู่2ประเภท จากในภาพเราจะเห็นได้ว่าด้านรูปธรรมนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง หรือ สถานที่สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ที่ ชาวไทยนั้นได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ที่มองเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ที่สามารถจับต้องได้นะครับ ส่วนอีกด้านก็คือมรดกด้านจิตใจเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ เป็นมรดกที่อยู่ภายในจิตใจนะครับ ที่เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับมรดกด้านรูปธรรมกันก่อนนะครับ มรดกด้านรูปธรรมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ หน้าถัดไปก่อน มรดกด้านรูปธรรมนะครับ เราจะเห็นได้ว่า จะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ศาสนสถานนะครับเดี๋ยวมาดูศาสนสถานกันก่อน ศาสนสถานนะครับเนี่ยวงกลมไว้นะครับ ศาสนสถานนะครับจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมหรือการเคารพบูชานะครับพูดง่ายๆก็คือสถานที่ที่เอาไว้ประกอบกิจกรรมทางศาสนา เช่น วัด โบสถ์วิหารเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ประกอบพิธีกรรมนะครับถ้ายกตัวอย่างเช่น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของชาติไทยนะครับถ้าเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุก็จะเป็น เช่นพระธาตุพนมนะครับอยู่จังหวัดนครพนมเป็นต้นนะครับนี่ก็คือศาสนสถานนะครับ ต่อมานะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุนะครับจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับหรือพูดง่ายๆเป็นตัวแทนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพุทธเจ้านั่นเองนะครับยกตัวอย่างก็จะเช่นเกี่ยวกับพระพุทธรูปอาจจะมีรอยพระพุทธบาทหรือพระไตรปิฎกนะครับซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากศาสนสถานศาสนวัตถุที่เป็นมรดกด้านรูปธรรมแล้วก็ยังมีศิลปะไทยนะครับทางสถาปัตยกรรมนะครับอาจจะเป็นพวก ภาพวาดนะครับหรือพระพุทธรูปนะครับที่ออกแบบ หรือเป็นการตกแต่งลวดลายต่างๆนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนเป็น วัฒนธรรมเป็นความเชื่อนะครับที่ส่งต่อกันมานะครับ ผ่านไปนะครับมรดกด้านรูปธรรมนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งด้าน ต่อไปเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นมรดกด้านอะไรเอ่ยกดผิดแล้ว เดี๋ยวไปดูมรดกด้านจิตใจกันนะครับ มรดกด้านจิตใจเป็นยังไงเอ่ยมรดกด้านจิตใจ มรดกด้านจิตใจนั้นนะครับ ถือว่าพระพุทธศาสนานะครับ มีหลักธรรมคำสอนที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่เป็น มารยาทชาวพุทธนะครับและเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆซึ่งมีผลต่อจิตใจต่อความเชื่อ หรือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามนะครับของคนไทย เช่นนะครับมรดกที่ได้รับต่อๆกันมาก็คือ การสอนให้มีความกตัญญูกตเวที สอนให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอนให้รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน สอนให้ศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของ มารยาทชาวพุทธนะครับ ถ้า สำหรับวัยของเด็กๆนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนทำได้แน่นอนก็คือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เห็นคนที่ลำบากกว่าเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับ หรือเอาที่ง่ายๆ นักเรียนทำได้ทุกวันอยู่แล้วก็คือการทำความเคารพผู้ใหญ่นะครับ เช่นการกราบ การไหว้ นะครับ นี่คือเรื่องพื้นฐานเลยนะครับ ที่นักเรียน ควรจะมีนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นสิริมงคลต่อตัวเอง หรือที่ ทำกันเป็นประจำก็คือการทำบุญนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นมรดกด้านจิตใจนะครับ ที่มี การส่งต่อมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นเลยเป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับ ที่สืบต่อกันมาแต่ช้านานนะครับ เป็นมรดกด้านจิตใจนะครับ เอาละนะครับ เราผ่านไป2เรื่องแล้วนะครับ มรดกด้านรูปธรรมกับมรดกด้านจิตใจ หลังจากนักเรียนดูคลิปนี้แล้วนะครับ นักเรียนจะต้องเข้าไปตอบคำถามนะครับ เข้าไปตอบคำถาม เข้าไปตอบคำถาม คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ป.5/1 ถึงป.5/9 นะครับ คำถามไม่ยากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลองเข้าไปตอบกันนะครับ ใส่ชื่อ นามสกุล ห้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอบคำถามจะมีอยู่ 3-4 ข้อนะครับ ก็ วันนี้เนื้อหาในรายละเอียดเอาเบื้องต้นเราลองเรียนรู้กัน แล้วก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว ใน คลิปถัดๆไปนะครับ เราจะเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ นักเรียนขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ ถ้าคำถามไหนตอบไม่ได้ก็ลองย้อนกลับมาดูอีกครั้งนะครับ คำถามง่ายๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ